สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตำรวจเล่าเรื่องผี สำหรับเรื่องราวในวันนี้ ผม ได้มีโอกาส ไปนั่งกับเพื่อน สังสรรค์ในวันปีใหม่ เพื่อนของผมสมัยตอนเรียน ได้กลับมาบ้าน เพื่อนของผมคนนี้ชื่อว่าสอง สอง เป็นเพื่อนสมัยเรียน เรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาล จนถึงม.สาม บ้านของสอง กับผม อยู่ใกล้กัน ห่างกันไม่มาก ผม ได้นัดกับเพื่อนๆ ไปเจอกันที่บ้านสอง หลังจากที่เราเจอกัน เราได้นั่ง พูดถึงเรื่องอดีต และผม จะบอกเพื่อนๆว่า เวลาเราเจอเพื่อนๆที่นั่งสังสรรค์กัน เราจะคุยเรื่องอดีต และสุดท้าย เราจะมาจบ กัน ในเรื่องของเล่าเรื่องผี ผม ไม่คิด ว่าเพื่อนๆในกลุ่มผม จะพูดเรื่องผีกัน แต่ในขณะนั้น มีเพื่อนผม ชื่อว่าเซน อยู่ๆเซนก็พูดว่า เฮ้ย เวลาก็ประมาณตีสองแล้ว เรามาเล่าเรื่องผีกันดีไหม ผม ในฐานะ ที่ผมทำช่องตำรวจเล่าเรื่องผี เพื่อนๆ ก็ให้ผม เล่าเรื่องผีเป็นเรื่องแรก ผม ได้เล่าเรื่องผี ของผมจบไปหนึ่งเรื่อง และต่อต่อไป ผัดกันเล่า จนถึงตาของสอง สอง ได้นั่งนิ่งก้มหน้า และพูดว่า เรื่องที่สองจะเล่านี้ เป็นเรื่องจริง ที่เกิดกับตัวสองเอง เมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว ผมจะบอกเพื่อนๆของว่า สอง สอง ทำงานเป็นข้าราชการครู บรรจุ อยู่ในเขตปริมณฑล บริเวณกรุงเทพ สองเล่าว่า วันนั้น สองได้มีโอกาส ไปพักร้อนกับเพื่อนๆเมื่อเดือนพฤษภา ของปีที่ผ่านมานี้ เพื่อนๆของสองอีกสองคน ได้นัดกัน ไปขึ้นเขาแห่งหนึ่ง สองบอกว่าเพื่อนๆของสอง เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาก เพื่อนกับสองสองคนนี้ ผมให้ชื่อว่าหนึ่งกับสาม สองบอกว่า หนึ่งกับสามเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาก และเรานัดกันที่จะไปถ่ายรูปบนเขาเขานี้ สองบอกว่าเขานี้ใช้เวลาเดินประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินบนเขา หนึ่งกับสามได้พากล้องส่วนตัวไป โดยสองได้พากล้องกล้องมือถือ ถ่ายบริเวณ บริเวณ ข้างๆ ต้นไม้ ต้นหญ้า สองบอกว่า พอเราไปถึง พื้นที่ที่กางเต็นท์ เราสองคนรีบกางเต็นท์เพื่อที่จะรีบขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน สองบอกว่าเป็นเรื่องตลกมาก เพราะพวกเขาทั้งสามคนไม่เคยกางเต็นท์ด้วยตัวเองเลย เป็นครั้งแรกที่มากางเต็นท์มาตั้งแคมป์บนเขา บนป่า สองเล่าต่อว่า เราสามคนกางเต็นท์ด้วยความทุลักทุเล โดยความไม่ชำนาญทำให้เสียเวลาในการกางเต็นท์ไปมาก ต่อมาเมื่อกางเต็นท์เสร็จแล้ว สอง หนึ่ง และสามได้เดินขึ้นไปบนเขา สองบอกว่า ในตอนเดิน สองรู้สึกเพลินมาก ถ่ายรูป มีแต่ต้นไม้สวยๆ มีแต่ก้อนเมฆสวยๆ ถ่ายต้นไม้ ถ่ายนก ถ่ายผีเสื้อ สองบอกว่ารู้ตัวอีกที เราไปถึงจุด จุดที่พระอาทิตย์ตกดิน จะค่ำแล้ว สองเล่าต่อว่า สองบอกเพื่อนๆว่าเรารีบลงกันไหม เพราะว่า คนข้างๆ คนที่มาพร้อมกัน ทยอยลงกันหมดแล้ว หนึ่งกับสามไม่สนใจเสียงสองที่สองพูดเลย หนึ่งกับสามเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปด้วยความเพลิดเพลิน สองเล่าต่อว่าเวลาผ่านไปเร็วมากทำให้คนข้างๆที่เดินมาด้วยกันลูกกลุ่มเพื่อนๆนักท่องเที่ยวได้เดินลงไปหมดแล้วทำให้สอง หนึ่งและสามถือว่าเป็นกลุ่มท้ายๆ ที่จะลงจากเขาเขานั้น สองเล่าต่อว่าในขณะที่เดินลงไป ท้องฟ้าก็จะมืด เวลาประมาณหนึ่งทุ่มได้ มีไฟ ไฟจากรถ เหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน แล้วแวะมาบอกกับสองว่า เดินลงไป ระวังสัตว์มีพิษ พวกงูพวกอะไรด้วยนะน้อง และอีกอย่างหนึ่ง น้องเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว ถ้าหันหลังไป มีผู้คน หรือว่ามีใคร ไม่ต้องทักไม่ต้องตอบนะ พี่ยืนยันอีกครั้งนะ น้องเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว สองได้ยินอย่างนั้น โดยพื้นฐานสองเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว ทำให้สองรู้สึกหลอน และบอกเพื่อนๆอีกสองคน ให้รีบลงจากเขานั้นให้เร็วที่สุด ในขณะที่เดินไป สอง ได้ไปเจอกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งอีกประมาณสามคน เพื่อนกลุ่มนี้ได้แวะพัก พักเหนื่อย อยู่ใต้ต้นไม้ สองรู้สึกโล่งใจมาก ที่ได้เจอเพื่อน ซึ่งรวมกัน ประมาณหกคน หกคนนี้ได้เดินไปเรื่อยๆ ในขณะที่เดินนั้น พี่คนแรก ดูเหมือนจะมีอายุเยอะที่สุด ได้หยุดเดินและบอกว่าหยุดก่อน สองและเพื่อนๆได้หยุดและบอกว่ามีอะไรไหมครับพี่ พี่เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ เดี๋ยวพี่ไปถามก่อนนะ ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไร ทำไมมายืนอยู่คนเดียว สองคิดในใจว่า ผู้หญิงคนนี้ น่าจะทะเลาะกับแฟนอย่างแน่นอน ทำให้สองและเพื่อนๆอีกสามคนได้หยุด หยุดให้พี่คนนี้เข้าไปหาผู้หญิงคนนั้น สองบอกว่าลักษณะของผู้หญิงคนนี้เป็นคนผมสั้น ใส่เสื้อสีขาว กางเกงสีดำ รองเท้าผ้าใบ ยืนก้มหน้า เอามือปิดหน้า และมีเสียงร้องสะอึกสะอื้น ร้องไม่หยุด พี่คนนี้เข้าไปถาม ก็ไม่ตอบ ถามไปก็ไม่ตอบ และอยู่ๆเสียงผู้หญิงคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่า ช่วยหนูด้วยพี่ ช่วยหนูด้วย แฟนหนูทิ้ง แฟนหนูลงไปแล้ว ต่อมาพี่คนนั้นได้หันมาบอกกับเพื่อนๆที่เดินด้วยกันว่า เดี๋ยวน้องคนนี้จะเดินลงไปกับพวกเราด้วย ผมอยากให้เพื่อนๆดูแลน้องคนนี้ให้ดี เพราะน้องคนนี้น่าจะเสียใจที่ทะเลาะกับแฟน พวกผมและเพื่อนๆก็ไม่คิดอะไรมาก คิดว่าเป็นคนปกติที่ทะเลาะกัน ได้ยืนร้องอยู่ใต้ต้นไม้ ในขณะที่เดินลงนั้น ผู้หญิงคนนี้ได้เดินก้มหน้า โดยไม่คิดอะไร เดิน เดินก้มหน้าไม่พูด ไม่จา เดินก้มหน้า ผมปิดหน้าตลอด ทำให้พี่ พี่ผู้ชายคนนั้นเข้าไปปลอบ เข้าไปถาม น้องคนนี้ก็ถามคำ ตอบคำ ไม่พูดอะไรมาก ในขณะนั้น พวกเราได้เดิน เดินไปสักประมาณสิบห้านาที อยู่ๆน้องผู้หญิงคนนี้ ก็เดินฉีกจากกลุ่มพวกเราไปทางซ้าย โดยทางซ้ายจะมีเหว จะเป็นหน้าผา น้องคนนี้ได้เดินตรงไป โดยที่พวกเราได้เรียกกัน เรียกชื่อ น้อง น้อง จะไปไหน จะไปไหนนะน้อง จะไปไหน น้องคนนี้ก็ได้เดิน เดินตรงไปที่ปากเหว เดินเรื่อยๆ อยู่ๆ น้องคนนี้ก็ไปเดินอยู่ที่เหว อยู่ที่ปากเหวหน้าผา และหันกลับมาเสยยิ้มให้กับพวกผมทั้งหกคน แล้วอยู่ๆ น้องคนนี้ได้กระโดดลงไป กระโดดลงไปในเหวนั้น พี่สองเล่าว่าทุกคนอึ้งและตกใจมาก ทำตัวไม่ถูก แล้วมีพี่คนหนึ่ง วิ่งไป วิ่งไปที่เหวนั้น และมองลงไปข้างล่าง และหันกลับมาบอกพวกเราว่า ทุกคนวิ่ง วิ่ง ผมและเพื่อนๆ ทั้งหนึ่งและสาม และเพื่อนๆทั้งหกคนนั้น ได้วิ่ง วิ่ง วิ่งโดยไม่คิดชีวิต หลังจากนั้น ที่พวกเราวิ่ง วิ่งมาอยู่พักหนึ่ง ทำให้ทุกคนเหนื่อย และทุกคนก็เงียบมองตากัน ไม่กล้าที่จะถามอะไร เราพวกเราทุกคนก็เดินโดยใช้ไฟฉายจากมือถือ ดูป้าย ดูป้ายทางว่าพวกเราเดินเดินมาถึงไหนแล้ว ใกล้ถึงหรือยัง ป้ายบอกว่าเราเหลือระยะทางประมาณสี่กิโลเมตร จะถึงจะถึงที่ตั้งแคมป์ของพวกเรา ในขณะที่พวกเราจะถึงกันนั้น เราทุกคนเหนื่อยล้ามาก เราทุกคนเดิน เดินอย่างช้าๆเกาะกลุ่ม อยู่ๆก็มีเสียงร้องเสกสะอื้นขึ้นมา เสียงห่างจากเราประมาณห้าร้อยเมตร ทุกคนใช้ไฟฉายจากมือถือ ไฟฉายพกที่พกมา สาดไปบริเวณต้นไม้ที่ได้ยินเสียง ทำให้พวกเราเห็น เห็นผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนเดิม ผมสั้น ใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีดำ ใส่รองเท้าผ้าใบ แต่รอบนี้ ผู้หญิงคนนี้ เสื้อผ้า เสื้อผ้าสกปรก เหมือนคนตกจากที่สูงลง ลงบนพื้น กางเกงก็ขาด ผู้หญิงคนนี้ร้องสึกสะอื้น และพูดว่า ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย แล้วค่อยๆเงยหน้ามาอย่างช้าๆ และมองมาที่พวกผม ใบหน้านั้น สองบอกว่า สองจำได้ดี จำได้ขึ้นใจ ขณะที่เล่า สองก็รู้สึกขนลุกอยู่เลย สองบอกว่า ใบหน้าของผู้หญิงคนนี้ จมูกมีเลือดไหล หูมีเลือดไหล ตาสีแดงกล่ำ ปากแสยะยิ้ม และมีเลือดไหลออกมา สองบอกว่าเป็นภาพที่สยดสยองมาก เมื่อทุกคนเห็นผู้หญิงคนนี้เป็นรอบที่สอง ทำให้ทุกคนวิ่ง วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต และวิ่งไปถึง ไปจนถึง ถึงบริเวณตั้งแคมป์ ต่อมา ผมและเพื่อนๆอีกหกคน ได้ไปถึงบริเวณตั้งแคมป์ และไปเล่า เล่าทุกอย่างให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานฟัง ประจวบเหมาะที่เจ้าหน้าที่อุทยานคนนี้มาบรรจุที่นี่ ไม่ถึงห้าเดือน ทำให้ไม่รู้ ไม่รู้ถึงเหตุการณ์ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร พวกเราได้ล้างหน้าล้างตา และได้แยกย้ายกันไปเข้านอน สองบอกว่าในคืนนี้ทุกคนไม่กล้า ไม่กล้าไปห้องน้ำ เรา เราใช้ถัง ถังพาน้ำมา ตักน้ำมาใกล้ๆ ใกล้ๆกับเต็นท์ เพื่อล้างหน้าล้างตาแปรงฟัน และรีบเข้านอนให้เร็วที่สุด เมื่อในตอนเช้า สองบอกว่าเราสามคนได้เก็บของ เก็บเต็นท์ และรีบกลับ โดยไม่ถาม ไม่ถามกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ที่เจอเมื่อคืน เพราะเราทั้งสามคนไม่อยากพูดถึงเรื่อง เรื่องที่สยดสยองในเมื่อคืนอีกแล้ว สองบอกว่าเรารีบเก็บของและรีบกลับ กลับไปที่ทำงาน กลับไปที่พัก กลับให้เร็วที่สุด สองบอกว่าหลังจากนั้นเราทั้งสามคนก็ไม่กล้าไปเที่ยวบริเวณเขาภูเขาไปตั้งแคมป์อีกเลย สองเล่าต่อว่าหลังจากนั้นประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์เราทั้งสามคนได้มานัดเจอกัน และมาได้มาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนคืนนั้น เล่าแล้วทุกคนก็ไม่อยากนึกถึง ถึงความหลอนของพี่ผู้หญิงคนนั้น ทำไมเรื่องนี้ทุกคนไม่อยากพูดถึงและไม่อยากเล่าถึงอีกเลย ผมได้นั่งอยู่กับสอง และได้สังเกตสองในขณะที่เล่า ขนแขนของสองได้ลุกขึ้น น้ำเสียงของสองเล่า เล่าด้วยน้ำเสียงสั่นคลอน เหมือนคนกลัว เหมือนอยู่ เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ และได้ย้อนกลับไปในเหตุการณ์สยดสยองวันนั้น สองบอกว่าสองไม่กล้าไปในพื้นที่ที่มีป่าอีกเลย เหมือนหลอนไปเลยเพื่อน และหลังจากนั้นพวกผมได้ดูกิริยาของสอง ท่าทางในการเล่า ทำให้พวกผมสงสารสอง และเปลี่ยนเรื่องคุยกัน และได้นั่งกันสังสรรค์จนถึงเช้า ครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องความหลอน ของเพื่อนผมที่ประสบพบเจอกับเรื่องหลอนๆในการไปเที่ยวกับเพื่อนอีกสามคน โดยไปเที่ยวที่เทือกเขาภูเขาแห่งหนึ่ง โดยไปไม่มีประสบการณ์ในการเดินป่าเลยทำให้ชะล่าใจกลับดึก กลับมาเต็นท์เป็นกลุ่มสุดท้ายทำให้เจอเรื่องหลอนๆเรื่องนี้ครับสำหรับเรื่องหลอนๆเรื่องหน้า ผมจะพยายามสอบถามเพื่อนๆพี่ๆเกี่ยวกับความหลอน และรวบรวม มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างอีกแน่นอนครับ ผมอยากให้เพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนๆของช่องผม ขอบคุณมากครับ